بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่ ในสองบทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในด้านพระนาม อันไพเราะและคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานนะครับที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะครับดังที่เชคฮาฟิซอัลฮะกามี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ตั้งคำถามข้อที่ห้าสิบสามว่า มามิซาลุลอัสมาอิลฮุสนามินัลกุรอานอะไรคือตัวอย่างของพระนามอันไพเราะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะครับซึ่งเชคจะยกตัวอย่างมาเพียงบางประการเท่านั้นนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อันนิซาบอกว่าอินนัลลอฮะกานะอาลียันกะบีรอแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งอาลีนะครับหมายถึงพระองค์ผู้ทรงสูงส่งใช่ไหมครับทั้งอำนาจของพระองค์คุณลักษณะของพระองค์และซาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งนะครับกะบีรอแปลว่าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ผู้ทรงเกรียงไกรฉะนั้นทั้งชื่ออาลีและกะบีรต่างเป็นชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเวลาที่เราจะเรียกคนเนี่ยเราก็สามารถจะเรียกคนด้วยชื่อที่ว่าอับดุลอาลีก็ได้หรืออับดุลกะบีรก็ได้นะครับเพราะว่าทั้งอัลอาลีและทั้งอัลกะบีรต่างเป็นชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮฺกล่าวบอกว่าอินนัลลอฮะกานะละตีฟันคบีรอแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอ่อนโยนละตีฟพี่น้องเคยได้ยินของชื่ออับดุลละตีฟไหมใช่ไหมครับมาจากอัลละตีฟนี่แหละเป็นชื่อหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่หมายถึงผู้ทรงอ่อนโยนคบีรและคืออัลคบีรหรือที่คนจะเรียกชื่อกันว่าอับดุลคบีรใช่ไหมครับบ่าวของผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ อีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าอินนะฮูกานะอาลีมันกอดีรอใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงรอบรู้อาลีมนะครับอันอาลีมนั่นแหละหรืออัลกอดีรนะครับหมายถึงผู้ทรงเดชานุภาพใช่ไหมครับผู้ทรงสามารถที่จะกระทำได้ในทุกๆสิ่งนะครับ อัลลอฮฺกล่าวอีกบอกว่าอินนัลลอฮะกานะซะมีอันบะซีรอแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงได้ยินและผู้ทรงมองเห็นฉะนั้นทั้งชื่ออัสซะมีอะ ใช่ไหมครับและก็อัลบอซีรก็เป็นสองชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนิสาบอกอินนัลลอฮะกานะอาซีซันฮะกีมาแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอำนาจอาซีซคนเวลาตั้งชื่อก็เลยตั้งชื่อว่าอับดุลอาซีซบ่าวของผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเกียรติฮะกีมก็คนก็ชื่อว่าอับดุลฮะกีมบ่าวของผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงรอบรู้ใช่ไหมครับอัลลอฮ์กล่าวว่าอินนัลลอฮะกานะกอฟูรรรอฮีมาแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอภัยกอฟูร เคยได้ยินคนชื่ออับดุลกอฟูรไหม มีอับดุลกอฟูร อับดุลกอฟฟาร์ใช่ไหมครับในชื่อที่เป็นชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอฮีมก็คือผู้ทรงเมตตาปราณีนะครับเวลาที่คนจะตั้งชื่อก็ตั้งว่าอับดุลรอฮีมนะครับอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์บอกอินนะฮูบิฮิมรออูฟุนรอฮีมแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเอ็นดูเมตตา เมตตาใครเมตตาพวกเขารอฮีมผู้ทรงกรุณามีเมตตาใช่ไหมครับฉะนั้นทั้งอัลรออูฟและอัลรอฮีมก็เป็นชื่อของอัลลอฮ์เวลาคนจะเอาไปตั้งชื่อก็ตั้งว่าอับดุลรออูฟใช่ไหมครับ อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บอกวัลลอฮุกอนียุนฮะลีมและอัลลอฮ์พระองค์คือผู้ทรงมั่งมีกอนีผู้ทรงร่ำรวยเห็นไหมอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีอำนาจทรงมีสิ่งทุกสิ่งอยู่ในมือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากอนีฮะลีมแปลว่าผู้ทรงขันติผู้ทรงอดกลั้นใช่ไหมครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระนามอันไพเราะเวลาคนจะเอาไปตั้งชื่อก็เรียกว่าอับดุลกอนีอับดุลฮะลีมใช่ไหมครับในอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์กล่าวว่าอินนะฮูฮะมีดุมมะญีดแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงได้รับการสรรเสริญฮะมีดนะครับแล้วก็มะญีดหมายถึงผู้ทรงเกียรติใช่ไหมครับ อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์ฮูดบอกว่าอินนะร็อบบีอะลากุลลิชัยอินฮะฟีซแท้ที่จริงพระผู้เป็นเจ้าของฉันพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงรักษาปกป้องทุกๆสิ่งใช่ไหมครับอัลฮะฟีซนะครับในซูเราะห์ฮูดอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าอินนะร็อบบีกอรีบุมมุญีบแท้ที่จริงพระผู้เป็นเจ้าของฉันพระองค์ทรงกอรีบ หมายถึงอยู่ใกล้ ใกล้ที่นี้ไม่ได้แปลว่าซาตอยู่ใกล้ แต่อัลลอฮ์ตะอาลาใกล้ที่นี้คือใกล้ที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือใกล้โดยกับความรอบรู้ของพระองค์ใกล้โดยกับการเฝ้าติดตามของพระองค์ใช่ไหมครับมุญีบหมายถึงผู้ทรงตอบรับตอบรับอะไรพี่น้องตอบรับดุอาในสิ่งที่บ่าวได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนิซาอีกอายะห์นึงบอกอินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบะแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเฝ้าติดตามดูพวกเจ้า แปลว่าเฝ้ามองใช่ไหมครับฉะนั้นคำว่าอัลรอกีบก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกะฟาบิลลาฮิวะกีลาและเป็นการเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายได้รับมอบหมายแปลว่าอะไรได้รับมอบหมายในการที่จะดูแลเราเนี่ยเราฝากตัวของเราการงานของเราบ้านของเราทรัพย์สินของเราไว้กับใคร ไว้กับอัลลอฮ์ฉะนั้นพอแล้วที่ใช้อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้คอยดูแลเป็นผู้คอยปกป้องและคุ้มครองนะครับฉะนั้นอีกชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ตะอาลาก็คืออัล วะกีลนะครับอัลลอฮ์กล่าวบอกว่ากะฟาบิลลาฮิฮะซีบาเป็นการเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงเป็นผู้ทรงสอบสวนฮะซีบใช่ไหมครับก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกานัลลอฮุอะลากุลลิชัยอินมุกีตาและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ มุกีตหมายถึงอะไรอัลมุกีตหมายถึงผู้ทรงอย่างรู้ ผู้ทรงรอบรู้ในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับสภาพของมนุษย์ เรารู้ถึงสภาพของมนุษย์รู้ถึงสิ่งที่พระเขาต้องการและพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่คอยประทานริสกีให้และเป็นผู้คอยปกป้องและรักษาสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้นี่คือชื่อของอัลลอฮ์คือชื่อว่าอัลมุกีตนะครับอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์ฟุศซิลัตว่าอินนะอันนะฮูอะลากุลลิชัยอินชะฮีดแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นพยานในทุกๆสิ่งอัชชะฮีดนะครับเป็นชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์กล่าวอีกอายะห์ว่าอินนะฮูบิกุลลิชัยอินมุฮีตแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงห้อมล้อม อัลมุฮีตแปลว่าห้อมล้อมในทุกๆสิ่งแปลว่าทรงรู้ทรงได้ยิน ใช่ไหมครับ อัลลอฮ์กล่าวว่าอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวะอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นี่คือชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากพระองค์ฮุวัลฮัยยุ พระองค์คือผู้ทรงอัลฮัยแปลว่า ผู้ทรงมีชีวิตชีวิตที่เป็นอมตะชีวิตที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับอัลกอยยูมแปลว่าผู้ทรงดำรงอยู่ด้วยตัวของพระองค์ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดในขณะที่ทุกสรรพสิ่งต้องพึ่งพา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอีกชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ตะอาลาก็คือในอายะนี้ทั้งอัลลอฮ์ อัลฮัย อัลกอยยูมโดยนี้เวลาที่เราขอดุอาเราเรียกอัลลอฮ์ว่าอะไร ยาอัลลอฮ์ ยาฮัยยุยากอยยูมใช่ไหมครับ อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์กล่าวบอกฮุวัลอาวะลุวัลอาคิรุวัลซอฮิรุวัลบาตินสี่ชื่อนี้จะอยู่ติดกันในซูเราะห์อัลหะดีษอัลลอฮ์คือผู้ทรง แรกเริ่มอัลลอฮ์มีอยู่ผู้แรกตั้งแต่ อดีตกาลไม่มีจุดเริ่มต้นอัลอาวะลไลซะกับละกะไลซะกับละฮูชัย รอซูลอธิบายอัลอาวะลหมายถึงไม่มีผู้ใดก่อนหน้าอัลลอฮ์ วัลอาคิรหมายถึงไลซะบะดะฮูชัยพระองค์คือผู้ทรงสุดท้ายที่สุดไม่มีผู้ใดหลังจากพระองค์อีกแล้วพอถึงวันกิยามะฮ์ทุกสิ่งตายทั้งหมดแต่อัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงอยู่อัลบากีอัลฮัยใช่ไหมครับวัลฎอฮิรุพระองค์คือผู้ทรงอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ซาตของอัลลอฮ์อยู่เหนือบนทั้งหมด ที่ทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาอัลฎอฮิร วัลบาตินอัลลอฮ์ตะอาลาในขณะที่พระองค์ทรงอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งพระองค์อยู่ใกล้ชิดบ่าวของพระองค์มากที่สุด เห็นไหมใกล้ยิ่งกว่าเส้นเลือดที่อยู่ในร่างกายของเขาซะอีกแปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่าเราอยู่ในตัวของเรา ใช่ไหมแต่หมายถึงอะไรเราจะทรงเฝ้ามองทรงรอบรู้ทรงได้ยินทรงเห็น ใช่ไหมครับ วะฮุวะบิกุลลิชัยนะอาลีมและพระองค์ทรงรอบรู้ในทุกๆสิ่งฉะนั้นในอายะนี้มีชื่อของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหมดด้วยกันห้าชื่อหนึ่งอัลอาวลอัลอาคิรอัลฎอฮิรอัลบาตินและก็อัลอาลีมนะครับในอีกอายะหนึ่งเป็นอายะสุดท้ายนะครับอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮัจญ์บอกว่าฮุวัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวะอัลลอฮ์ พระองค์คืออัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้าคือผู้ที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากพระองค์อาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะนี่คือชื่อของอัลลอฮ์แต่เป็นชื่อที่ประกอบไปด้วยคำสองคำก็คืออาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะพระองค์ผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งเร้นลับและสิ่งที่เปิดเผยใช่ไหมเวลาที่เราขอดุอาเราก็สามารถขอต่ออัลลอฮ์ได้ว่ายาอาลีมเฉยๆก็ได้หรือยาอาลิมัลฆอยบิวัชชะฮาดะ เห็นไหมอัลลอฮ์ผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงรู้ในสิ่งที่เร้นลับและสิ่งที่เปิดเผยฮุวัรเราะห์มานุรเราะฮีมอัลลอฮ์คือผู้ทรงกรุณาอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ทรงเมตตา ฮุวัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวะพระองค์คืออัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากพระองค์ฮุวัลมะลิกพระองค์คือผู้ทรงอำนาจสูงสุด พระองค์คือผู้ทรงครอบครองอัลกุดดูสพระองค์คือผู้ทรงบริสุทธิ์อัสสลามพระองค์คือผู้ทรง ปลอดภัยให้ความปลอดภัยอัลมุมินพระองค์คือผู้ทรงให้ความปลอดภัย อัลมุฮัยมินอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ทรงปกป้องรักษา อัลอาซีซพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงอำนาจอัลญับบารหมายถึงผู้ทรง อัลอาซีซหมายถึงผู้ทรงเกียรติก็ได้ผู้ทรงอำนาจก็ได้อัลญับบารผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงอำนาจก็ได้อัลมุตะกับบรแปลว่าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือทุก สรรพสิ่งใช่ไหมครับซุบฮานัลลอฮิอัมมายุชริกูนมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขาทำชิริกต่อพระองค์ฮุวัลลอฮุลคอลิกอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คืออัลลอฮ์ อัลคอลิกพระองค์คือผู้ทรงสร้างอัลบารีพระองค์คือผู้ทรงบังเกิดอัลมุซอวิรพระองค์คือผู้ทรงทำให้เป็นรูปร่างละฮุลอัสมาอุลฮุสนาสำหรับอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมีพระนามอันไพเราะอันไพเราะแปลว่าเพราะ และสมบูรณ์ปราศจากข้อตำหนิข้อบกพร่องและการเหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างและพระนามของอัลลอฮ์เป็นชื่อที่จะบ่งบอกถึงคุณลักษณะด้วย ซึ่งแตกต่างจากคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเอาไว้ จะไม่ได้บ่งบอกถึงชื่อทั้งหมดเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กัน แต่สำหรับพระนามที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงมีชื่อนั้นชื่อนี้พระนามนั้นพระนามนี้ในทุกๆชื่อ จะเป็นชื่อที่แฝงไปด้วยคุณลักษณะ ในชื่อนั้นๆนะครับและเชคก็บอกว่าวะฆอยรุฮามินัลอายาตและยังมีอายะอีกหลายๆอายะที่เป็นหลักฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงมีพระนามอันไพเราะที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม